นะพี่ใครสิกินขนมมาทางพี่ มาทางพี่คุกกี้มาพี่
ขึ้นมาแล้วให้เขา
บ่ต้องขึ้นมาได้อยู่ข้างล่าง หายใจค่อยๆแนว ปิ้ง คุกกี้ ลาวาเอาคุกกี้ เอาหน้าดก คุกกี้ ลาวา ปิ้ง ฟันให้กับมือบ่ได้พี่น้องมันสิสวบมือ
จอดรถ
มันจะสวบมือ มันสวบอีหลีได้พี่น้อง สวบเข้ามาเคืองมือพี่ หมาพันธุ์นี่ จานเดี๋ยวบ่ได้กินนี่ นี่ นี่ เอาหน้าดอก <laughs> มามาดูความต่างระหว่างหมาอันนี้อันนี้คือหมา หมาหมาพันธุ์ไทยเอ้ยหมาบ้านเรานะครับนี่ฮานาโด อืมค่อยๆกิน มาดูความต่างกับ อ่าโกลเด้น นะครับ มาดูโกลเด้นมันกิน มันจะสวบมือเราไปครึ่งหนึ่ง ปิ้ง พูดอ่ะ <laughs> มันสวบมือเข้าไปครึ่งหนึ่งคุณ คุกกี้พูดอ่ะ <laughs> ขันมือเข้ากินได้มันกินแล้ว
เอาเอา ไล่ไล่
พอแล้ว